สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามารู้จักกับต้อยตั่งนะคะ ชื่ออื่นเราก็มีว่าชื่อปิงปัง หญ้าดีดไฟ ต้องตั่ง หรือว่าผักดีดในภาคเหนือเขาเรียกกันนะคะ ก็อยู่ในวงโซลานาเซียอีค่ะ การกระจายพันธุ์ก็จะอยู่ในแถบเอเชียตะวันออก จีนตอนใต้ อินเดีย บังคลาเทศประเทศไทยก็มี
ไอ้เขายังเขายังหยุดดูเลยว่า
ลาวฟิลิปปินส์ ออสเตรเลียนะคะ
จะทิ้งใส่
มาดูลักษณะลำต้นกันนะคะ จะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก ลำต้นจะแข็งตั้งตรง แล้วก็มีข้อห่างสูงก็ประมาณ หนึ่งถึงสาม เมตรค่ะ ใบเดี่ยวรูปรี หรือว่าไข่กลับเรียงสลับกันนะคะ กว้างก็ ห้าถึงแปด เซน ยาว เก้าถึงสิบห้า เซน ยอดอ่อนก็จะมีรสขมอมหวาน ดอกจะเป็นช่อแบบกระจะเหมือนมะเขือพวงอะค่ะ ออกเหนือซอกใบก้านดอกก็จะยาว ออกดอกเป็นสีขาวนะ ผลจะเป็นทรงกลมเรียบสีเขียว คล้ายช่อมะเขือพวง แก่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองอมส้ม ธรรมชาติของเขาก็จะชอบขึ้นดีในดินร่วนปนทรายนะคะ ระบายน้ำดีออกแสงแดดรำไร ก็ใช้การเพาะเมล็ดและการปักชำเป็นการขยายพันธุ์ค่ะ ยอดอ่อนจะใช้รับประทานกับลาบ ยำเตา หรือว่าแกงหัวปลี แกงแค แกงขนุน แกงอ่อมนะคะ ผลก็ทานได้ค่ะ มีรสขม นำมาลวกจิ้มน้ำพริก ยำเทา ลาบ หรือว่าตำถั่วฝักยาวก็ได้ ส่วนแกงหัวปลีถ้าใส่ไปก็ช่วยลดความฝาด มาดูสรรพคุณสมุนไพรพื้นบ้านที่ใช้กันนะคะ ก็คือรากก็จะใช้ร่วมกับตะไคร้นำมาฝนผสมน้ำดื่มกินเพื่อแก้อาการพิษจากการกินเห็ดพิษไปนะคะ หรือว่าใบก็นำมาย่างไฟให้นุ่ม แล้วก็เคี้ยวให้ละเอียดดื่มน้ำอุ่นตามก็ช่วยแก้ไข้ แก้จุกเสียดแน่นท้อง ก็เป็นตำรับยาแก้ไข้ได้นะคะ ส่วนของใบและลำต้นนำมาเข้ายาแก้นิ่ว แก้ไข้ แก้อาหารเป็นพิษ แก้ท้องร่วง ลำต้นก็ใช้เข้าตำรับยาห้าราก แก้ไข้แล้วก็แก้ท้องอืด
ไอ้เขายังเขายังหยุดดูเลยว่า ว่าจะทิ้งใส่